สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน พบพ้อกันอีกแล้ว ช่องสาวน้อยบ้านนานะคะ พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พ้อกันอีกแล้ว แต่ละมื้อละเว้น คิดถึงจึงมาหาทักทายกันตอนเช้านะคะ มื้อนี้มีหยังติมื้อนี้บ่มีการกิน บ่ทันได้กินข้าวอยู่มื้อนี้ แต่ว่า สิมาเบิ่งว่า อิหยังแหน่หั่นนะ เขาได้มาแต่ เขาก็เลยใส่ตู้ไว้ท่า แล้วไผสิกินบัดนี้ แล้วใครจะกิน มีหยังแหน่เดี๋ยวสาวน้อยเปิดเบิ่งกันก็บ่ทันรู้คือกันนั่นนะ ก็ยังไม่รู้มันเป็นข้าวกล่อง ต้องได้เวฟแล้วก็ อุ่นอ๋อ มันสิเป็นนั่นกะเพราไข่ดาว เป็นข้าวกล่อง ก็สิเอาออกมาเวฟกิน แต่ละมื้อก็สิจั่งซี้ล่ะกับข้าวนี่ แนวอยู่เรือนนำนายเนาะ อยู่บ้านกับนายกับข้าวเยอะแยะก็อย่างนี้แหละ หน่อยหนึ่งผู้หนึ่งซื้อมาหน่อยหนึ่งผู้หนึ่งเอามาฝาก ของกับแนวอยู่แนวกินมีหลายอย่าง แต่ว่าเฮาผู้เดียวเนาะ คุณนายเราก็สิบ่กินแน่ เราก็กินแน่บ่กินแน่จั่งซี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันโอ้ยอันนี้จนสิเหี่ย ใครสนใจบ้างคะ สาวน้อยจะอุ่นให้ค่ะ บ่แม่นกับข้าวที่อันอันเศษเด้อจ้ะกับข้าวดีๆนี่ล่ะ กะเพราไข่ดาว มันบ่มีไผกินน่ะนะมื้อเช้าอัน อัน นายเว้นคุณออบกับคุณขวัญเขาเจ้าก็กินนั่น อิหยัง ปิ้งตับ หมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม บัดอันนี้ผัดบ่กิน แทนที่สิกินอันนี้หั้นนะ อันนี้อีกกล่องอันนี้มาจากแม่ยาว่าซั่น สิเป็นผัก คุณนายเล่ามักผัก มาจากแม่ยา แต่ละมื้อก็สิบ่มีหยังดอกเฮ็ดงานเฮ็ดการธรรมดา พบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เล่าสู่กันฟังโอ้ยคือแกะยากแท้ บัดมื้อเช้านี่ก็โอ้ยนี่มันก็เป็นผัดผักกับหมูธรรมดา แกะบ่ได้นี่ สามกล่อง สามกล่องสามอย่าง สิได้ใส่ตู้เย็นไว้ เช้าก็เฮ็ดข้าวต้มไว้ให้นาย กะ บ่กิน บ่มีเวลา กินบ่ทันความหมายว่ากินบ่ทันบ่แม่นว่าบ่กิน ถ้าเพิ่นมีเวลากินเพิ่นกินหมดเลยนายอันนี้บ่มีเวลาฟ้าว เพราะว่ามื้อนี้มื้อนี้เป็นหยังติคือฟ้าวแท้ วันนี้รับเสด็จค่ะรับเสด็จ ในหลวงสิเสด็จมาจังหวัดอุดร มื้อนี้นะจ๊ะ พระราชินีก็จะมานะคะมาตั้งคู่เลยค่ะ เฮาเว้าถึกบ่บ่เว้าหลายย้านเว้าบ่ถึก <laughs> เพิ่นก็เลยฟ้าวแต่ว่าช่วงพุ่นละบ่าย แต่ว่าตอนนี้นะก็ไปเคลียร์สถานที่จัดเตรียมงานนี่ประมาณเป็นอาทิตย์แล้วค่ะแต่แต่แต่เห็นนายประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ค่ะเกี่ยวกับรับเสด็จนี่เป็น เป็นแบบว่า หลายมื้อแล้วที่เตรียมงาน เคลียร์สถานที่ตรงหันตรงนี้ให้เรียบร้อยให้ตรงจุดเป๊ะๆทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ เสด็จมาทั้งสองพระองค์ อันนี้สิแม่นหยังอันนี้ของฝากมาตามหมู่บ้านนี่จ้ะ แซ่บๆซิมเบิ่งแล้ว อร่อยมาก พุดดิ้ง พุดดิ้งชากังกังลาวสั่น กังลาวลาวนี่ล่อเรือด้วยจ้ะบ่แม่นลาวเฮา มันเป็นคล้ายๆวุ้นมะพร้าวเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง อันนี้แกะแล้วโอ้เนี่ย แซ่บจ้ะ อร่อย ของฝากมาจาก จังหวัดตากเพิ่นมาแต่เช้าๆมารอพบนายนะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โยกย้ายตำแหน่ง แขกก็สิหลายจักหน่อยบ้านเฮา <laughs> นายว่าแขกจะเยอะไปนะน้อยต้อนรับแขกด้วย ซิมเบิ่ง อืม หวานพอดีหวานมันอร่อย มันเป็นพุดดิ้งมะพร้าว แซ่บค่ะ ข้างในสิเป็นจั่งใดติข้างในมันก็สิเป็นนั่นเขาเอิ้นอิหยัง คล้ายๆเต้าส่วนคล้ายๆเต้าหู้ไปจั่งซั้น เอิ้นก็บ่เป็นเนาะ อืม อืม หวานมัน แซ่บจ้ะ มื้อเช้านี่ เขา เอาข้าวมาต้มให้ให้เป็นข้าวต้มปลา เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน้าตา เฮ็ดเป็นข้าวต้มปลาให้สิแม่นคุณนายล่ะสิได้กิน เป็นจั่งใดคะข้าวต้มปลา ก็สิมีเนื้อปลา เนื้อปลาที่สไลด์นะคะเอามาต้มต้มแล้วก็ข้าวเริ่มอืดแล้ว <laughs> ข้าวเริ่มมันอันพองโตขึ้นแล้วเพราะว่ากินร้อนๆมันสิพอดีเนาะจ้ะก็สิมีกระเทียมเจียวมีต้นหอมผักชีโรยให้เนาะจ้ะเนาะ แซ่บอยู่เด้อ เห็นว่ากระไดแต่ว่านายบ่มีเวลาที่สิกินเลย แต่เลียตูนอยู่ ฟ้าวแห้ง นมก็บ่กิน ไม่มีเวลาสงสัยจะเป็นคุณนายได้กินนะคะชามนี้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะมาพบพ้อกันยามเช้า ทักทายกันตอนเช้านะคะ แต่ละมื้อสาวน้อยสิเฮ็ดหยังก็สิอยู่ประมาณนี้ทำความสะอาดบ้านกุ๊กกุ๊กกุ๊กเสร็จเรียบร้อย ซักผ้าปั้นผ้าก็สิมาเคลียร์กับข้าวกับข้าวอันใดกินได้ก็ใส่ตู้เย็นไว้อันใดกินบ่ได้อันใดเสียก็คัดออกเนาะค่ะ กับข้าวหลาย คนกินบ่กินบ่เก่งแต่ว่าก็แบ่งให้แบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้กิน อันใดที่ที่คิดว่ากับของสิบ่กินนั่นนะแบ่งให้ อัน <coughs> ผู้ที่เพิ่นมาทำความสะอาดซอย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ มาบอกให้ฟังสิอยู่ประมาณนี้ บ้านสาวน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสาวน้อยบ้านนาน้ำแน่เด้อค่ะเด้อขอกำลังใจ ยังตั้นได้หอดใสอยู่ดอกพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs> บ่มีหยังหลายเว้าสู่กันฟัง